สนับสนุนปักหมุดจุดอร่อยโดยน้ำยาล้างจานไลปอนเอฟ
若い命が真っ赤に燃えて。
อย่างที่กระต่ายบอกไว้นะคะว่าในซอยวัดมะกอกเนี่ยนอกจากจะมีก๋วยเตี๋ยวเรืออร่อยแล้วเนี่ยยังมีร้านอาหารอยู่อีกร้านหนึ่งค่ะ อาหารร้านนี้เนี่ยรสชาติจัดจ้านมากและที่สำคัญนะคะ เปิดมากว่า สี่สิบ ปีแล้ว เป็นรุ่นที่สองของร้านนี้นะคะ ร้านที่ว่าอยู่ด้านหลังกระต่ายแล้วค่ะ ไปที่ร้านในเหนือกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้ค่ะแต่อยู่กับพี่จงที่ร้านในเหนือแล้วค่ะ พี่จงคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่จงคะกับข้าวน่าทานมากๆเลยค่ะ ร้านในเหนือนี่เปิดมานานหรือยังอะคะ
เปิดมาก็สี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ
สี่สิบกว่าปีแล้ว
จ้า
โอ้โห นานมากๆเลยแล้วเริ่มขายนี่ก็คือขายกับข้าวแบบนี้เลยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
อืม
ตั้งแต่รุ่นพ่อ พ่อทำอยู่
อ๋อก็คือมาจากคุณพ่อแล้วถึงมาเป็นรุ่นลูกตอนนี้เป็นรุ่นที่สองแล้ว
จ้า
อ๋อแล้วทำไมคนถึงติดใจในรสชาติอาหารของที่นี่เอ่ย
ก็รสชาติไทยๆอะไรเงี้ยไม่มีสารกันบูด
ค่ะ อืม
ทำทำก็ขายเลยใหม่
ค่ะ ก็คือทำทุกวันใหม่ทุกวันรับรองได้เลย
ๆจ้า
และเมนูเด็ดที่มาที่ร้านนี้แล้วต้องทานล่ะคะ
ก็มีปลาทูต้มเค็ม
ปลาทูต้มเค็ม
แล้ว ประเภทขนมก็มี
อืมปลาทูต้มเค็มก็คืออันนี้เนาะแล้วหัวปลาทูมันหายไปไหนอะคะ
อยู่ในท้องมันเลยคะ
อยู่ในท้องปลาทูเหรอคะ
จ้า
ว้าว แล้วเหตุผลของการตัดหัวปลาทูยัดเข้าไปในท้องมีไหมคะ
ก็ท้องท้องมันจะได้ไม่ผูกไง แบบถ้าเราไม่มีหัวไปแล้วท้องมันจะผูกไง
อ๋อ ก็คือมันจะแบบว่าบุ๋มบุ๋มยุ่ยยุ่ยอย่างนี้ใช่ไหม่คะ
ใช
ปลาทูตัวใหญ่มากค่ะคุณผู้ชมค่ะ แล้วนอกจากปลาทูต้มเค็มแล้วยังมีเมนูอะไรอีกคะ
ก็มีทอดมันมีต้มยำปลาช่อนอะไรเงี้ย อาหารไทย
ทอดมันต้มยำปลาช่อน แต่เมื่อกี้พี่จงชี้เข้าไปในครัว ไปขอเข้าไปดูในครัวได้ไหมเอ่ย
ๆใช่ ได้ได้ได้
เอ๊ะเดี๋ยวไปดูในครัวกันค่ะ โอ้
อันนี้ทอดมันปลากาย
นี่อะไรเอ่ย ทอดมันปลากาย
นี่ต้มยำต้มยำ
มีวิธีทำยังไงอะคะ มันถึงมาเป็นแบบนี้ได้
อ๋อ ก็เอาปลากายแท้ๆมานวด
ปลากายแท้มานวด แล้วใส่อะไรอีกเอ่ย
อืม ก็ใส่ไข่
ใส่ไข่
ใส่ถั่วใส่ใบมะกรูด
ใส่ถั่ว ใส่ใบมะกรูด
หอมๆ
อ
นี่ปืลาเนื้ออ่อน
ม
นี่ปลาทูปลาทูนี่พร้อมทานนี่
อัน โอ้โห อันนี้คือพร้อมเสิร์ฟแล้วจะต้องใส่พริกกับใส่หอม
ใส่พริกใส่หอมใช่ค่ะ นี่ต้มยำต้มยำปลาไข่ปลา
แล้วตรงนี้คือต้มยำไข่ปลาเหรอคะ
ต้มยำปลาช่อนน่ะ มีพุงมีไข่ เนื้อพุงไข่
อ๋อเนื้อพุงไข่ แล้วปลาเนื้ออ่อนนี่ทานกับอะไรคะ
ก็น้ำจิ้มซีฟู้ดเป็นกระเทียมพริกไทยราดพริกก็ได้
อ๋อ ก็คือเลือกอยู่ที่ว่าลูกค้ามาแล้วจะทานอะไรใช่ไหมคะ
ใช่
พี่จงคะแล้วนั่นเขาทำอะไรกันนะคะ
ปลาหมึกกุ้งชุบแป้ง
ปลาหมึกกุ้งชุบแป้งอืม
ชุบแป้งทอด
อาหารเยอะขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวไต่ขอชิมอาหารจานเด็ดของที่ร้านนี้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ได้ได้ ได้ได้เชิญเลยค่ะ
ไปกันค่ะ
Just in time. I found you just in time. Before you came,
คุณผู้ชมคะที่ร้านในเหนือนะคะ นอกจากจะซื้อกับข้าวกลับบ้านได้แล้วเนี่ยยังมีร้านให้นั่งทานด้วย แล้วก็บรรยากาศในร้านค่ะสบายๆเหมือนนั่งทานข้าวอยู่ที่บ้านเลยค่ะ แล้วตอนนี้ด้านหน้าของกระต่ายค่ะ โอ้โหกับข้าวเยอะมากๆ มีอะไรบ้างนะคะพี่จงขา
อ๋ออันนี้มีอันนี้ต้มยำปลาช่อนพุงไข่
ต้มยำพุงไข่ปลาช่อน
อันนี้ปลาช่อนโบราณ
อันนี้เป็นปลาช่อนโบราณค่ะ
นี่ปลาทูต้มเค็ม
ปลาทูต้มเค็ม
ทอดมันปลากายค่ะ
ทอดมันปลากาย
นี่ผัดโป๊ยเซียน
ผัดโป๊ยเซียนค่ะ แล้วก็ยังมีขนมตรงนี้ด้วย
ขนมขนมไทย
ค่ะ ก็จะมีให้เลือกหลายอย่างเนาะข้าวต้มมัด ขนมใส่ไส้ แล้วก็มีกล้วยแขกด้วย
ๆใช่ค่ะ
ขอชิมทีละอย่างเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจากจานนี้ละกัน
นี่ปลาช่อนโบราณ
ปลาช่อนโบราณนะคะ ปลาช่อนโบราณของที่ร้านนี่แตกต่างจากที่อื่นยังไงอะคะ
อ๋อก็ปลาปลาท้องนาค่ะปลานาใช่
ปลาท้องนา อืม เดี๋ยวขอน้ำหน่อย
ตัวประมาณก็ แปดขีดก็มี
แล้วอันนี้มีอะไรบ้างอะคะ
มีมะม่วงมะม่วงซอยค่ะแล้วก็ตะไคร้ใบมะกรูด
มะม่วงซอย อืม
หอมแดงแล้วก็น้ำพริกเผา
ค่ะ
แล้วก็น้ำปลาอะไรมะนาวอะไรเงี้ยคลุก
สำหรับจานนี้นะคะ เนื้อปลาสดมาก แล้วก็มันจะกรอบนอกนุ่มในแล้วก็น้ำราดเนี่ย
ๆอืม
เปรี้ยวหวาน เค็มเผ็ดครบรสเลย คำเดียวแบบว่าจี๊ดจริงๆ มาที่จานต่อไป อันนี้คือเป็นพระเอกของร้านเลย
เนี่ยปลาทูต้มเค็ม
ค่ะ ปลาทูนี่ไซส์ใหญ่แบบนี้ทุกวันเลยหรือเปล่าคะ
อ๋อมันเป็นหน้ามันอะถ้าหน้าเนี้ยปลาทูจะตัวใหญ่
ค่ะ แล้วอย่างนี้เวลาขายราคามันจะเท่ากันไหมอะคะ ในแต่ละช่วงของปี
อ๋อก็ก็ไม่เท่าอะค่ะอย่างนี้ใหญ่สุดก็ขายตัวละเจ็ดสิบบาท
ตัวละเจ็ดสิบบาท นี่ปลาทูเนื้อแน่นมากๆค่ะคุณผู้ชม แล้วก็น้ำราดเนี่ยมันจะออกเค็ม แล้วก็หวานนิดๆ แล้วพอเจอมะนาวพริก แล้วก็หอมซอยเข้าไปเนี่ย รสเด็ดอย่าบอกใครพี่จงคะ แล้วถ้าคุณผู้ชมอยากมาทานต้มยำพุงไข่ปลาช่อนเนี่ย มีให้ทานทั้งปีเลยป่ะคะ
มีค่ะมีมีมีตลอดค่ะ
อืม ทอดมันปลากายค่ะ เหนียว แล้วก็รสชาติดี พอเจออาจารย์ อันนี้เขาเรียกอาจารย์เนาะ
อืมน้ำจิ้ม
เนาะ พอราดเข้าไปนิดนึงเนี่ย มันก็จะทำให้ความเผ็ดของทอดมันเนี่ย รู้สึกว่ามันเข้ากันดีกว่า อันนี้นี่
เนี่ยผัดโป๊ยเซียนค่ะ
ผัดโป๊ยเซียนมันใส่อะไรบ้างอะคะ
ก็มีกุ้งมีปลาหมึก
มีกุ้ง มีปลาหมึก
มีตับ
มีตับด้วย
วุ้นเส้น
วุ้นเส้น
กระเพาะหมู
โอ้โห เลือกทานไม่ถูกเลย คุณผู้ชมคะอาหารที่ร้านในเหนือค่ะ อร่อยทุกอย่างจริงๆค่ะแหม มาทั้งทีนะคะ จริงๆอยากจะชิมให้ครบทุกอย่างเลยแต่ว่าโอ้โหบนโต๊ะนี้ก็อาหารเยอะแยะไปหมดเลยแต่ถ้าคุณผู้ชมอยากมาทานนะสามารถซื้อกลับบ้านก็ได้นะคะหรือว่าจะนั่งสบายๆในร้านนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะเอาเป็นว่าถ้าอยากมาทานที่นี่เปิดปิดกี่โมงเอ่ย
ก็สี่โมงเช้าค่ะ
ตั้งแต่สิบโมง
ถึงสองทุ่มสองทุ่มสามทุ่ม
จนถึงกี่โมงคะถึงสองทุ่มมีปิดวันไหนไหมเอ่ย
ก็ขายทุกวันนะ
ขายทุกวันนะคะตั้งแต่สิบโมงเช้าถึงประมาณสองทุ่มเนาะแล้วก็ที่ทางมาที่ร้านนี้ล่ะคะเข้า
เสาวรีชัยอนุสาวรีย์ชัย
ค่ะ ค่ะ
มาทางซอยราชวิถีสิบแปด
ค่ะ
หน้าโรงพยาบาลเด็กเข้ามาในซอยราชวิถีสิบแปด
อืม ค่ะ
เข้ามาตามถนนเนี่ย มันเข้ามาในวัดอ่ะ
ค่ะแต่ถ้าถามใครเนี่ยว่าร้านในเหนืออยู่ตรงไหนเนี่ยคนแถวนี้รู้จักอยู่แล้วนะคะ
รู้จัก รู้จักหมด ค่ะ
อาหารให้เลือกเยอะแยะมากมายแล้วก็รสชาติดีแบบนี้นะคะกระต่ายต้องขอปักหมุดจุดอร่อยให้กับร้านในเหนือค่ะ วันนี้กระต่ายต้องขอบคุณพี่จงมากค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมคะและตอนนี้แต่ขอจัดการกับอาหารบนโต๊ะก่อนค่ะแล้วเจอกันในช่วงหน้าค่ะ
Sounds of the city pounding in my brain while another day goes down the drain. Yeah, yeah, but it's a five o'clock world when the whistle blows. No one owns a piece of my time. And there's a five o'clock of me inside my clothes, thinking that the world looks fine, yeah. Trading my time for the pay I get, living on money that I ain't made yet. Gotta keep going, gotta make my way, but I live for the end of the day.